ผม ชื่อนายสมศักดิ์เผื่อแผ่ครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลหนองหงส์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มาแนะนำศูนย์เรียนรู้ฮะศูนย์ศพกฮะศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรนะครับ หรือผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะมีการ ปลูกข้าวแล้วก็ไม้ปลูกไม้ผลฮะ ไม้ผลแล้วก็ มีเลี้ยงสัตว์ฮะแล้วก็ทำประมงฮะเลี้ยงปลาฮะ ก็มีทั้ง ปล่อยปลาทั้งหมด 8 บ่อนะครับ ก็มีการเลี้ยงปลานิลปลาดุก แล้วก็ปลาช่อน แล้วก็ปลาธรรมชาติฮะ ตอนนี้ก็ มีการส่งเสริมฮะด้านการประมงฮะจาก ทางประมงอำเภอฮะมาสนับสนุนด้าน อาหาร แล้วก็พันธุ์ปลาก็ ในส่วนของพื้นที่ผมเนี่ยครับ ก็ได้รับปัจจัยการผลิตนะฮะเป็นปลาดุกฮะที่เราได้ปล่อยอยู่ใน บ่อที่เราเลี้ยงเนี่ยครับ ประมงทางจังหวัดและประมงอำเภอก็ได้สนับสนุนมาผมได้รับอาหาร ให้ ในการเลี้ยงปลาดุกนะฮะ เขามีความสุขนะ ให้อาหารปลา ธรรมชาติครับ ครับ ตรงนี้ฮะเป็นกิจกรรมภายในศูนย์เรียนรู้ฮะที่เป็นโครงการโคกหนองนานะฮะ อยู่ในหมู่ที่ 4 ตำบลหนองหงส์นะครับ ก็จะมีการปลูกป่า เพื่อปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างฮะคือพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนะฮะมี ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินและใต้ดินคือใต้ดินก็คือเป็นหัวมัน ในดินสามารถที่จะมากินได้ฮะ เลี่ยดินก็เป็นพวกฟักทองไม้เลื้อยอะไรประเภทเลี่ยดินฮะแล้วก็ ไม้เตี้ยก็มะเขือพริก อะไรปลูกเพราะว่าเราคนเราต้องกินต้องใช้ฮะแล้วก็ไม้กลางพวกมะม่วงมะพร้าวไผ่เราก็สามารถที่จะมา ทำ บ้านหรือทำอะไรที่เลี้ยงไก่ได้ แล้วก็มาใช้สอยได้ไม้ไผ่ฮะปลูกแล้วหน่อก็ได้ทานได้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็ได้รับการ สนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านประมงนะฮะก็จะมีอาหารปลานิลฮะอาหารปลาดุกฮะแล้วก็พันธุ์ปลาดุกนะที่ปล่อยลงใน บ่อนะครับ แล้วก็มี เครื่องขยายเคลื่อนที่ฮะเป็นไมค์ฮะ สามารถที่จะมีการประชุมเรื่อง ศูนย์เรียนรู้เรานะฮะจะได้มีอุปกรณ์ในการ พูดหรือว่า สื่อสารให้กับคนที่มาร่วมอบรมฮะได้รับความรู้ในการเลี้ยงปลานะฮะไม่ว่าจะ การทำแซนด์วิชปลานะฮะที่ ทำจากฟางจาก มูลสัตว์มูลวัวอะไรเงี้ยจะได้ลดต้นทุนในการผลิตด้านอาหาร ครับก็ขอขอบคุณนะฮะท่านประมงอำเภอพานทองประมงจังหวัดชลบุรีฮะที่สนับสนุนปัจจัยการผลิตนะฮะเป็น อาหารหนึ่งอาหารปลา ดุกนะครับสองอาหารปลานิลฮะ สามฮะเป็นพันธุ์ปลาดุกฮะสี่เป็นลำโพงเคลื่อนที่นะฮะให้กับทางศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ ครับ